จะชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ต้องเสียบปลั๊กก่อน แล้วค่อยเสียบสายชาร์จ หรือว่าจะต้องเสียบสายชาร์จก่อนแล้วค่อยเสียบปลั๊กนะครับ แบบไหนถูกต้องนะครับ คลิปนี้ครับ ก่อนจะฟังต่อกดติดตามกดหัวใจแล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ เวลาชาร์จมือถือนะครับ เราเสียบปลั๊กเข้าไปก่อนแล้วค่อยเสียบสายชาร์จ หรือว่าเราจะเสียบสายชาร์จก่อนแล้วค่อยไปหาปลั๊กเสียบนะครับ ผมเห็นคนทำแบบนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่ ที่ที่น่าสงสัยพอสมควรนะครับ แต่เป็นคำถามที่ดีนะครับ แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เราควรทำแบบไหนมากกว่ากันนะครับ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ แบบไหนดีกว่า แบบไหนดีที่สุดนะครับ ก็คือการเสียบ อันนี้ครับ เข้าไปที่ปลั๊กไฟก่อน แล้วค่อยเสียบสายชาร์จเข้าตัวเครื่องครับ แบบนี้ดีที่สุดนะครับ แต่ทีนี้คำถามที่สองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเสียบอันนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปเสียบปลั๊ก มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับ ผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยเขามีระบบป้องกันไฟกระชาก ไฟช็อตอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่เพราะเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ เราลองสังเกตนะครับว่า ตรงหัวปลั๊กนะครับ เวลาที่เราเสียบไปครับ มันจะมีประกายไฟแลบอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบอันนี้เข้าไปแล้ว เราเสียบตัวนี้เข้าตัวเครื่อง เราค่อยเอาปลั๊กไปเสียบนะครับ อ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดไฟ spark นะครับ มันสามารถเข้าไปที่ตัวเครื่องของเราได้นะครับ อาจจะทำให้ สายชาร์จเสียหรือตัวเครื่องของเราเสียได้นะครับ เหตุผลที่สมควรจะเสียบอันนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเสียบตัวเครื่องเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟกระชากนะครับ เข้าตัวเครื่องเราได้นะครับ แบบนี้จะปลอดภัยมากที่สุดครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดหัวใจ แล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ